สวัสดีค่ะ วันนี้ เอวา Inspire นะคะ ก็จะนำบทความหนึ่งในนิตยสารหมอชาวบ้านนะคะ จากคอลัมน์ชีวิตงานและทัศนะของคุณปารณพัฒน์แอนุ้ยนะคะ เป็นบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะ มันเป็นแนวคิดของคุณจิตรกรแสงวิสุทธิ์ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงิน แล้วก็นักวางแผนการลงทุนนะคะ เป็นบทความที่เอวาอ่านแล้วรู้สึกชอบ แล้วก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังหลายๆคนเลยค่ะ ก็เลยนำมาเล่าแบ่งปันกันนะคะ ทุกวันนี้คุณมีเงินเก็บเท่าไหร่ แน่นอนคำถามนี้อาจจะเป็นคำถามง่ายๆ ที่ทำให้หลายคนถึงกับสะอึกได้เลยทีเดียว เพราะจากการสำรวจของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย พบว่ามีคนไทยอยู่ 30% ไม่มีเงินเก็บเพียงพอที่จะใช้ในวัยเกษียณค่ะ ส่วน 60% ถึงแม้ว่าจะมีเงินเก็บ แต่ก็มีไม่ถึง 200,000 บาท ซึ่งไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตในระยะยาว โดยสถิติต่างๆ เป็นการบ่งชี้ว่าสุขภาพทางการเงินของคนไทยกำลังวิกฤต แต่ถ้าหากปล่อยเอาไว้นาน ก็จะเกิดปัญหาทางสังคมตามมาอีกมากมาย นิตยสารหมอชาวบ้านก็เลยถือโอกาสพูดคุยในประเด็นของการสร้างสุขภาพการเงินที่ดี ว่ามีความสำคัญอย่างไรต่อการเกษียณในอนาคต รวมไปถึงการมีสุขภาพทางการเงินที่ดี ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายและสุขภาพใจอย่างไรบ้าง และทางออกของคนที่กำลังป่วยนั้นมีอะไรบ้าง หากใครที่คิดอยากจะเปลี่ยนตัวเองให้มีสุขภาพทางการเงินที่ดี และมีอิสรภาพทางการเงินในบั้นปลายของชีวิตแล้ว ก็มาเริ่มต้นฟังเรื่องราวในบทสัมภาษณ์นี้ได้เลยค่ะ ประเด็นแรกที่เขาพูดถึงก็คือ ถ้าอยากมีสุขภาพทางการเงินดี เริ่มจากการไม่เป็นหนี้ค่ะ คุณจิตรกรแสงวิสุทธิ์หรือคุณปั้น ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงิน และเป็นนักวางแผนการลงทุนได้ให้คำนิยามการมีสุขภาพดีไว้ว่า การมีสุขภาพดีเกิดจากการนอนอิ่ม กินอาหารที่ดีมีประโยชน์และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ส่วนการมีสุขภาพการเงินที่ดีต้องเริ่มจากการไม่เป็นหนี้ โดยเฉพาะหนี้เสีย หนี้บริโภค หนี้บัตรเครดิต ดอกเบี้ยสูง รวมถึงหนี้นอกระบบ สุขภาพการเงินที่ไม่ดีจะนำมาซึ่งความเครียด ถ้ามีหนี้บริโภคเยอะ ดอกเบี้ยสูง มันก็เครียด กับการต้องใช้หนี้ให้หมด แทนที่เราจะได้นำเงินไปใช้จ่ายเพื่อสร้างความสุขให้กับตัวเอง เอาไปลงทุนต่อยอด แต่เรากลับต้องเอาเงินนั้นไปใช้หนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ ซึ่งมันเป็นภาระติดตัว คุณก็จะไม่มีเงินดูแลสุขภาพกายใจและความสัมพันธ์ เราจะรู้สึกไม่มีความสุขเลย นอกจากนี้เขายังได้กล่าวว่า สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเช่นกันก็คือการควบคุมค่าใช้จ่าย แล้วก็สร้างกระแสเงินสดให้เป็นบวกในแต่ละเดือน จะต้องควบคุมค่าใช้จ่ายให้มีเหลือเพื่อออม ไม่ใช่ใช้เกินตัว จนติดลบ หรือชักหน้าไม่ถึงหลัง จนต้องขอยืมคนอื่น หรือว่ายืมเงินตัวเองในอนาคตมาใช้ หากทำทั้งสองอย่างนี้ได้ก็คือไม่เป็นหนี้และควบคุมค่าใช้จ่าย รวมถึงการสร้างกระแสเงินสดให้เป็นบวกได้ ก็ถือว่ามีร่างกายและสุขภาพที่ดีแล้ว ประเด็นที่2ก็คือ อย่าดูถูกเงินน้อย อย่าคอยวาสนา พอมีสถิติที่พูดถึงการออมที่น้อยลงของประชาชน หากลงไปสอบถามรายละเอียดจริงๆแล้วจะพบว่าหลายคนมองว่าจะเก็บเงินให้พอสำหรับตอนเกษียณไปทำไม แค่ใช้จ่ายให้รอดไปในแต่ละวันก็ยังยากอยู่เลย ไม่พอเหลือที่จะออมหรอก ตรงนี้เอวาเองนะคะ ก็เคยมีประสบการณ์ในการแนะนำพนักงานที่หน่วยงานค่ะ น้องๆก็จะตอบแบบนี้เลยค่ะ โถพี่แค่จะใช้ให้ชนเดือนก็ยังยากเลย จะเอาที่ไหนมาเก็บ หลายคนก็คงจะได้ยินประโยคทำนองนี้ใช่ไหมคะ และบางคนก็อาจจะเคยพูดคำพูดนี้ด้วยใช่ไหมคะ แต่คุณปั้นนะคะ ชวนให้คิดว่า ถึงจะมีเงินไม่มาก แต่ถ้ามีทักษะการบริหารเงิน ก็สามารถช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพการเงินที่ย่ำแย่ได้ และยิ่งเริ่มออมตั้งแต่ยังมีเงินน้อย ก็คือรากฐานสำคัญของการมีเงินออมก้อนใหญ่ในอนาคต หลายคนดูถูกเงินน้อย คิดว่าพอมีเงินน้อย แล้วเราไม่ต้องบริหารก็ได้ จะออมแค่ 200-300 ต่อเดือนไปทำไม การฝึกเก็บออมตั้งแต่รายได้ยังน้อย จะช่วยสร้างวินัยและสร้างนิสัยการเงินที่ดีให้กับเรา พอเราสามารถสร้างเงินได้เยอะขึ้น เราก็จะสามารถบริหารจัดการได้ง่ายขึ้น มีทางเลือกในการใช้เงินมากขึ้น ว่าจะเอาเงินไปบริโภค จะเอาไปลงทุนต่อยอด ซื้อประกันคุ้มครองความเสี่ยง ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันทางการเงิน หรือจะเอาไปใช้เพื่อเสริมสร้างทักษะให้กับตัวเองมากขึ้นก็ได้ ประเด็นที่3 ใครๆก็มีปัญหาเรื่องการเงินได้ทั้งสิ้น คนทั่วไปเนี่ยมักจะคิดว่าคนที่มีปัญหาการเงิน มักเป็นคนที่มีรายได้น้อย แต่จากการทำงานวางแผนทางการเงินมาหลายปี คุณปั้นได้พบว่า คนในทุกฐานะล้วนมีปัญหาการเงินได้ทั้งสิ้น ในขณะเดียวกันคนที่ดูรวยอาจจะป่วยหนักกว่าด้วยซ้ำ เพราะยิ่งมีรายได้มากก็มีแนวโน้มที่จะมีไลฟ์สไตล์ที่จะต้องใช้เงินเยอะขึ้นไปด้วย ตรงนี้ทุกคนเห็นด้วยไหมคะ คิดจากตัวเองก็ได้ ตอนที่มีรายได้ 30,000 บาท เราก็ใช้จ่ายและมีไลฟ์สไตล์ตามแบบของคน 30,000 บาท ซึ่งก็อยู่ได้ พอรายได้มากขึ้น อาจจะเป็น 40,000 50,000 60,000 มันก็จะมีรายได้ตามขึ้นมาด้วย ใช้ชีวิตในแบบที่มีเงินมากขึ้นไปด้วย ทำให้เราไม่สามารถที่จะเก็บออมได้ ถ้าเราไม่รู้จักที่จะบริหารจัดการจริงไหมคะ บ่อยครั้งคนหาเงินได้เยอะอาจคิดว่าจะใช้จ่ายอย่างไรก็ได้ เพราะมีรายได้สูงตลอด กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็มีค่าใช้จ่ายสูงเกินไปแล้ว หรือบางกรณีพอมีรายได้เยอะก็เก็บออมเป็น แต่ไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปลงทุนเพื่อให้ชนะเงินเฟ้อ หรือว่าเพื่อให้ได้ผลตอบแทนให้มากขึ้นได้อย่างไร และยิ่งไม่มีความรู้ที่เพียงพอ ก็มีโอกาสถูกหลอกหรือลงทุนผิดๆจนขาดทุนหนักตามมาก็ได้ กับคำถามที่ว่าเราจำเป็นต้องเหนื่อยขนาดนี้เพื่อที่จะมีสุขภาพการเงินที่ดีจริงเหรอ คุณปั้นยอมรับว่ามันเหนื่อยก็จริง แต่ถ้าอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ต้องทำ การจะมีอิสรภาพทางการเงินได้นั้น ขึ้นอยู่กับวินัยและความพยายามของตัวเอง เรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อได้ แต่สุดท้ายแล้ว ยิ่งเราลุกขึ้นมาแก้ปัญหาได้เร็วแค่ไหน เราก็จะยิ่งเข้าใกล้การมีสุขภาพดี เข้าใกล้การมีสุขภาพการเงินที่ดีมากขึ้นเท่านั้น เมื่อถึงวันนั้นมันจะรู้สึกคุ้มค่าอย่างแน่นอน ประเด็นที่ 4 การแก้ปัญหานี้ได้ด้วยการประนอมหนี้ แม้ว่าหนี้จะเป็นเรื่องปัญหาที่กวนใจ แต่การแก้หนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากใครเป็นหนี้ในระบบ เช่นหนี้บัตรเครดิต หากผ่อนไม่ไหวจริงๆ ก็สามารถที่จะเข้าไปหาสถาบันการเงิน แล้วหาทางเจรจาประนอมหนี้ได้ แต่สิ่งที่คุณปั้นแนะนำให้ทำก่อนที่จะไปประนอมหนี้ก็คือ จะต้องเตรียมข้อมูลให้พร้อมว่า เรามีปัญหาการเงินส่วนไหนบ้าง พยายามพูดคุยกับหลายๆสถาบันและอย่าเพิ่งท้อหากโดนปฏิเสธกลับมา จริงๆแล้วสถาบันการเงินไม่อยากให้ลูกหนี้หนีหายไปอยู่แล้ว ในฐานะของเจ้าหนี้เขาเครียดกว่าเราด้วยซ้ำ เราสามารถคุยกับเขาได้ ว่าเราไม่อยากเบี้ยวนะ เรามีกำลังทรัพย์เท่านี้ พอจะมีช่องทางอะไรในการช่วยเหลือได้บ้าง สามารถที่จะพูดคุยเจรจาลดดอกเบี้ยให้น้อยลงได้ แล้วผลของการประนอมหนี้จะช่วยให้ภาระในการผ่อนแต่ละเดือนต่ำลง ทำให้เรามีสภาพคล่องมากขึ้น ใช้จ่ายในแต่ละเดือนได้ง่ายขึ้นด้วย อย่างไรก็ตาม คุณปั้นย้ำว่าวิธีนี้ก็คือการที่เราไปขอความช่วยเหลือคนอื่น ซึ่งเขาอาจจะช่วยไม่ได้ทุกอย่าง ดังนั้นเราต้องอย่าลืมดูแลการเงินของตัวเองด้วย หากลดภาระหนี้ได้แล้ว ก็ไม่ควรก่อหนี้ใหม่ขึ้นมาอีก จะได้ไม่ต้องกลับมาประนอมหนี้อีกรอบวนไปเรื่อยๆเป็นวัฏจักร ประเด็นที่ 5 สุขภาพการเงินที่ดี เส้นทางสู่การเกษียณสำราญไม่ไกล ทุกคนรู้ดีว่าในอนาคตร่างกายของเราจะเสื่อมลงเป็นธรรมดา เราอาจไม่ได้ป่วยเป็นโรคร้าย แต่เราเดินเหินไปไหนมาไหนได้ไม่คล่องว่องไวเท่าเดิม ซึ่งประเด็นนี้สัมพันธ์กับเรื่องของการเงินอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณปั้นชี้ว่า หากเราไม่มีเงินมากพอที่จะเกษียณ เราก็ต้องยังทำงานต่อไป ไม่มีวันหยุดพัก แต่เมื่อถึงตอนนั้นเราจะยังมีแรงเหลืออยู่ไหม และยังมีใครจะจ้างเราอยู่อีกไหม การวางแผนเกษียณ คือการวางแผนไว้ตั้งแต่ตอนนี้ เผื่อสถานการณ์ในช่วงที่เราหารายได้ไม่ได้ เราจะได้เอาเงินที่เก็บไว้ไปใช้ในช่วงนั้นแทน แล้วก็มีในเพจ Facebook ของคุณปั้นได้ยืนยันว่าการวางแผนการเกษียณไม่ใช่เรื่องเครียดขนาดนั้น บางคนอาจจะคิดว่าตัวเองจะมีอายุไม่ยืนยาวขนาดนั้นหรอก แต่เราไม่มีทางรู้ได้จริงไหมว่าจะอยู่ถึงอายุเท่าไหร่ ถ้าเราวางแผนว่าจะอยู่ถึง 70 ก็พอ แต่ถ้าเราอายุยืนยาวกว่านั้น แล้วเงินหมดขึ้นมา เราจะเอาเงินที่ไหนใช้ เราจะหวังพึ่งพาลูกหลาน หรือสามีภรรยาอย่างเดียวก็ไม่ได้ อย่างที่บอกว่าการหวังพึ่งคนอื่นมากไป ก็จะเป็นการเพิ่มภาระให้กับผู้อื่นด้วยเช่นกัน คุณปั้นได้ทิ้งท้ายไว้ว่า วางแผนลงทุนให้สินทรัพย์สร้างเงินให้เราตอนเกษียณ ต้องวางแผนให้ดีตั้งแต่วันนี้ เพื่อสร้างสุขภาพการเงินที่ดีในอนาคตข้างหน้า และสุดท้าย ผู้เขียนได้สรุปว่ายังไม่สายเกินไปที่ทุกคนจะสร้างสุขภาพการเงินที่ดีสำหรับการเกษียณในวันข้างหน้า เพื่อเสริมสร้างสุขภาพกายและจิตใจให้ดีตามไปด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้ฟังเรื่องนี้แล้วทำให้ได้ข้อคิดอะไรเกี่ยวกับการเงิน การวางแผนเกษียณกันบ้าง มาแชร์แบ่งปันกันบ้างดีไหมคะ หรือว่าท่านผู้ฟังท่านใดมีแนวคิดและวิธีการที่ทำอยู่แล้ว และได้ผลดีก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ เอวาอินสปายขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ